ครับพี่น้องครับตอนนี้กำลัง เลาะหาทางขอบ้านน้องใหม่เมืองชุมแพอยู่ ก็จะบอกว่าถามเขาจะว่าอยู่เทศบาลผ่านเทศบาลมาว่าซั่น จักอยู่หม่องไหนเด้อเดี๋ยวลองลองหาเบิ่งก่อน เพราะว่า ผมก็บ่แน่ใจว่าไอ้ บ้านเราอีดีอยู่หม่องใด มันมี นี่สังเกตเบิ่งหลายหลังแล้วนะเพราะว่าอยู่ข้างๆเทศบาลนี่เนาะ ฮะ ข้างอนามัยติ อนามัยอยู่ไสล่ะอนามัย ข้างอนามัยก็ที่บ้านหลังนี้ตัวนี่เป็นบ้านหลัง มันมีรูปติดอยู่ติ อ่ามีรูปติดอยู่โอ้ยมาได้ฮะมาได้หมองอยู่กว้างเท่านี้ไหม
โอ้ยใหญ่
ปาด
แม่เคยเห็นแม่ติดตุ่มเมื่อวานนี่เท่าเว้ย
เปียงก่อนไหม
สาปลามัน
ปลาปลาปลานาตัว
มันหลายหลายท่านท่านท่อนปลาขึ้นน่ะปลานิ้นมีแต่ปลานิ้นใหญ่
ห้วย
แม่ติดตุ่มมานี่
ไม่ติดตัว
บ่เห็นดอก
ซ้ำฮะซ้ำวังมันตัวนี่ไหม
เอา
ใช่เหรอ
โอ้ดีเนาะไอ้เนาะ
โอ้ย
แม่นเนี่ยถืออย่างนั้นเนี่ยว่างซะก่อนเนี่ยสิเอาหมักม่วง
บ่เดียวนี่
มาให้ใบเขานี่
บาทเดียว
ป้ายายยายรับแม่ยายรับแม่โอ้ยยกเดียวก็ได้
เอาพลอยมาเอา
ฮะ
ยกกล้องเลยวะ
เอาพลอยมานั่นเอาพลอยมาปั่นไหนบักพริก
เพิ่นเพิ่นประกาศเท่าจีละเนี่ย
บ่เค้กเลยคุณนายรถ
ซื้อซื้อซื้อหยังก่อน
เค้ก
เค้ก
อืม
เอาบักม่วงใบเขาได้คือที่ถือกันอยู่ตัวกับผู้เฒ่า
แต่กินนู่นแหละล่ะอายุวันโนสุขังพลังมีความสุขกายสุขใจเด้อลูกให้คิดเห็นใดก็ให้ได้สมปรารถนา
ครับ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณแม่
หาเงินไก่ได้เงินหาคำให้ได้คำเด้อ
สมพรสมพรแม่เอ้ยสมพรโอ้ยหนอใช้เราพ่อตาไปใส่
อืม มันก็บ่คือเฒ่าคือสิตายคือในโทรทัศน์เนี่ยเนาะ
ฮะ
เออนี่มันบ่เฒ่าปานนั้นเด้ล่ะ
<laughs> แม่นอยู่บ่แม่
อันนั้นมันอาญะอยู่ใหญ่ๆสูงๆโอ้ยผู้ให้หลายเนาะ
แม่นบ่ เอาเพิ่นว่าหั่น
คันมันนั่นเนี่ยถือว่าผู้ให้เลยเนาะแม่เบิ่งซุมื้อ
<laughs> ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆว่ามันว่ามันบ่ซ้อมก็จะบ่ก็จะบ่คือเก่าหั่นหรือ
เออ บ่
เอาเพิ่นว่า
นี่มันก็สั่นตะเปาะนึงเนาะ
ใช่ก่อน
มันยาวสั่นๆมันบ่ยาวๆเกเดอากยากคืออยู่ในโทรทัศน์เนาะ
แม่นบ่
อืม
โอ้เบิ่งอยู่วันเถาะ
โอ้เบิ่งซุมื้อ
เอา
โอ้พาเบิ่งซุมื้อ้
โอ ยเนาะ
บัดนี้สิมาพี่มาพี่มาหาพี่มานั่งพี่เร็ว
มันติดตกลูกลงมา
โอ้ย
ต้มส้มปลาหัวใหญ่แม่มันแม่เฒ่าเมื่อวานนี่แม่แซ่บไปสั่นเนาะ
ห่วยฮะ
หมกไข่ปลา
อาปะโต
หมกไข่ปลาเด้อ
เอาเอาอันแจ้งอยู่ยายกินนั่นแจ้งอยู่
ยายคนมาน้ำทางผิดเอ้ย
เนื้อนางนี้ เป็นไงก่อน
ยายคนมาน้ำทาง
ยายคนมานำทาง
อือเขาเขาว่าเพิ่นบ่ได้กินเนาะช้ำพี่ก็เอาให้อันน้องซ้ายไอ้เป็นครูตัวนึงใหญ่คือมาให้ตัวใหญ่แท้ก็เอามาให้พ่อใหญ่นึงแล้วอยู่นะผู้เดียวตัวนึงป้าจะบ่ได้กินสามเดือนพุ่นหรือว่าซั่น
เออ
อันนี้ให้เสีย
อีหยังก่อน
แป้งก่อน
ใช่ล่ะ
แม่ได้จักปีแล้วคะแม่
เจ็ดแปด
เจ็ดสิบแปด
อืม
เอาเต้า เอาอีกประมาณสามสิบห้าอย่างต่ำเด้อ
โอ้ยเอาหลายปานนั้นตัวทรมานโพด
เอาโมมาดอกกระบอกมันว่าให้
ซ้ำนี่ลงเก็บปลาเก็บบักหอยก็ติดตมเลยสิประโยชน์อีหยังเกิดขึ้นบัดนี้
นอนติดจาดติดหมอนเลย <laughs> ชักแล้ว
อืม
เอ้าก็สิพูดตัวก็ไอ้ยัก
อย่าไปลงเนื้อท่านเขาว่ากูสิไปอดได้หรือนี่คิดในใจเจ้าของวันหากว่าปาก
อืม อืม
กูสิไปอดได้หรือเนี่ยจังสีว่ากูไปฮอดกูสิลงล้นเนี่ย
เออนั่น
ลงแล้วเก้าหนึ่งไปได้อยู่
เออนั่นน่ะเก้าสองบาทเนี่ย
มันเก้าสองมันไปบ่ได้เพราะว่ามัน มัน
โอ
มันบ่ลงจิก้เทีย
มันบ่ลงจากเทีย
อืม
ธรรมดาเลยแม่เอ้ยการละเวลาคือว่าแล้วเนาะ
ล่ะเอ้ยเรือบังป่าเต็มน้ำ
ว่า
ตาย
มีปลาตายจี
บ้านนี้ ปลาขาวใหญ่น่ะมัน
โอ้ปลาขาวใหญ่
โอ้ขับเทียบมันตายเนาะ
โอ
มันสู้ลงได้สูงลงไปมองน้ำมันไป
เออ
มองน้ำมันสิมอนบอกลูกว่า
เออ เออเออ
เอาไปปาดเอาไปปาด
ใช่ล่ะ นี่หน่อยสองอัน มาขนมมาขนมเร็วๆขนมขนมจ้าหวัดดีลูกหวัดดี ขนมละมาขนมเร็วๆมามามาเพีย
ปาด อย่าฝานเด้อปาดให้แห้งเดียว
มาเอาเร็วมา ขนมเร็ว มาขนมเร็วๆสองคนเร็วๆนี่เอามาเอาเอาเอาเลยเอาเอาเลยเอาปันกันเด้อไป
มาแม่มาแม่เร็วๆ
ไป
ใส่ไผ่โอ้ตามันมาแล้วตามันมาแล้ว
ยังอ่ะ โอ้ โอ้เพิ่นดีใจ
ดีใจไร
อ่า
นอนแขนไม่ยุ่งสี่แขนไม่ยุ่งเสีย
โอ้
กับตัวหนึ่ง
เออ
มีลูกมีหลานเอาบ่ล่ะนี่
ฮะ
มีลูกมีหลานเอาบ่
ก็สิมาขออยู่นี่แล้ว
เอาอยู่น้ำเจ้าของมือเจ้าคนเลย คือสำบายครับ
นี่มสามโอ้ขึ้นเออมสาม
อืมโอ้ยใหญ่อะไรกัน
ไอ้น้อย เออมสามแล้วจังสีบ่มีดอก
อืม
เพิ่นดีใจ
อืมดีใจเห็นพ่อใหญ่เพิ่นเห็นพ่อเพิ่น
เออ
เออ ไป สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ใดมาล่ะผู้ใดมาเออผู้ใดมา
มึง มึงก่อน
ฮะ
มึงมึง อย่าหัวควน
ศิลปินเกษตรกร
มันมันมันบ่มีพวกอันนี้อะไรก็ถาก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 เนาะเอาเอาอันนี้ก่อนเดี๋ยว
เออเศรษฐกิจพอเพียง
เดี๋ยวสิพาไปเบื้องหลังบ้าน
อื
เอามาเป็นเจ้าของน้ำกันเถอะ
ม อ่า
ทหารสิยึดก่อนดิ
ปล่อยปล่อยมันมามันเอาข้างในมันเอาข้างในลงมันทำท่าเอาบอกข้าวมาแล้วก็ไม่
เออ
เอาพี่นางมานั่งเจ้าของ
จักแล้วลืมข้าว
นี่อยู่ข้างหน้า
บอกคนเมืองเฮาอยู่นะ
ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจทุกท่านนะคะค่ะสวัสดี เอฟซี
อืม
แฟนเพจทุกท่านทุกคนทั่วโลกนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องใหม่เมืองชุมแพแฟนเพจมือนี่ค่ะพี่น้อง อ้ายกับพี่ใหญ่ค่ะอ้ายอ้ายอ้ายอาจารย์ใหญ่หน้ายานค่ะ
เพิ่มมาน้องไม่กับน้องไง ให้มันคลองให้มันคลองกันไปนะ
ยายน้องไม่กับน้องใหญ่ น้องใหญ่
เอ้า
น้องใหญ่ไหม
มัน มันจังน้องมันจะคงกันเนาะ
เออดีดีดี
อืม
บ่เทวดา
อยู่บ้านใดเช่าบ้านอยู่
อยู่หนองบัวลำพูแม่
โอ้
อยู่สุวรรณภูมิ
อยู่ทั้งพี่สิว่ามันอยู่ทั้งขอนแก่นพี่
บ่บ้านเกิดทั้งคุณตัว
ไปหลายเที่ยวเขาก็บ่พาพยายามแต่เพิ่นบ่ทันรู้จัก
จักแล้วบ่ฮู้จักผมจะได้บุ
ก่อนก็บ่เอาออก
เห็นว่าบ่ดังน้ำเขาเจ้าแล้วก็แล้วบ่พยายามจักเทื่อ
อืมพอดีได้ปะ
เห็นว่าทุกข์ว่ายากเด็กก็ได้
อืม โอ้ยจางแต่ว่า มันอันนี้อันนี้ต้มอันอันนั้นหมูน้องน้องมานั่งกินน้ำกันลูกมา
ไม่กินน้ำกันไม่กินน้ำกันอ่ะมามามา
อันหมูค่ะต้มกระดูกหมู จ้ะ มันอุ่นมันกระเด็น ดีในแนวมัก มักใจกิน แม่นเมื่อตั้งแต่ปากทางคนน่ะ
มันนาหนามนคือยายจ้ะ
ไอ้ คือกันบ่
คือครับ
ที่แต่ปากทางมันเขามา
ค่ะหมุนอีพอส้นตายเขา ลงไปหอดพูนนะคะลงไปพูนประมาณร้อยไร่
อืม
เป็นมรดกอันเก่าแก่เพิ่นค่ะมันนี่ผาพระนอนนี่อยู่ซื่อเฮียนเฮานี่เด้
ผ่านก่อน
ผาพระนอน มีพระนอนพระนอนที่อยู่ถึงโอ
อืม
ค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องไปค่ะคนเฮาค่ะสินเสมอก็ได้เจอกันเป็นบุญหลายค่ะ
อืม
ค่ะมื้อนี้อ้ายกับอ่าเอื้อยมาเนาะค่ะเป็นเป็นบุญเป็นวาสนาเด้อพี่น้อง ค่ะมาผัดว่าเป็นอ้ายสิบ่มาฮอดแต่เช้าปานนี้ว่ามันสิมากินข้าวเที่ยงนำมื้อเด้ความหมาย ค่ะเอามีหยังก็กินน้อยเนาะกินแบบบ้านๆเฮาเนาะ
เอากับปานนี้แหละ บ้านเฮาสิไปกินหยังขะโทกเดียวก็ซ้ำเดียวก็เหลือรู้พวกแห้งตัวน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผลถึงไก่ถึงอีหยังบ่แน่บ่
ใครหน่อย
อาหารภัตตาคารค่ะ
ผมก็ว่าก็สิว่ามานี่ได้พี่น้องบ่ก็ได้เคยมาจากเทื่อก็ฮู้จัก น้องนุ่งตั้งแต่หลายปีแล้วล่ะแต่ว่าหันบ่ได้เข้ามาบ้านเกิดจากเทื่อ ก็เลยถือโอกาส นะครับ มา เยี่ยมยามถามข่าว ดูกิน แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ตามผลงานที่ตามรายการช่องของยายหนาย่าน แล้วก็ <coughs> มีอย่างเขาก็จะคอยเว่าคอยจาคอยศึกษาไปไปในอนาคตว่าที่มียังสิเกิดขึ้น
เอามานั่งมาที่นี่มา
น้องไม้เมืองชุมแพ
กินนะ มากินไข่เจียว
เราก็ยังรับใส่พี่น้องเฟ้นพี่คือเก่านั่นแหละครับ ในหมอลองหมอลำเด้อ ก็ยังมาคุยกันอีกทีหนึ่งสลับตรงมาอยู่ข้างเทศบาลนี่แหละมาหลด อยู่อำเภอชุมแพเฮานี่แหละ พี่น้องฝาก ความเว่าความจามาคือบอกไปหาน้องไม่จักเทือแหน่เพิ่นว่า
อืม
นั่นแหละก็เลยถือโอกาสคุยกันลงหนายันบ่อยู่บ่เป็นหยังดอก เอาอย่าให้ไม่ละว่าสำนีก็ได้ครับ
<laughs>
โอ้ยเนี่ยผู้ใหญ่บีน <laughs> ผู้ใหญ่บีนบ่จะกระบ่อยเด้ <laughs> วุ้ยวุ้ยฝึกฝึกฝึกที่ซื่ออื่น
มันมันธรรมดาดิ
อืม
ได้ยินอายว่าสิมาหาโอ้ยดีใจหลาย
พี่น้องช่วงสงกรานต์พี่น้องครับเด้อขับรถขับลากันระมัดระวังครับ การจราจรมันติดขัด พี่น้องกกำลังขับบ้านขับซองกะกับปวดระมัดระวัง นะครับอย่ากินเหล้าขับรถขับอย่างเด้อ มอเตอร์ไซค์ก็ดีพี่ครับประจาง
แม่นค่ะ
ฝากเป็นห่วงพี่น้องครับ ปฏิว่าเอาแมสคือว่าปิดมันปิดแมสบ่ได้เพราะว่ากินเขาอยู่ คันปิดจะสิป้อนเขาปากทั้งไหน
โอ้ย
อืม อืม
ผู้ย่านก็ย่านหลายย่านคักย่านเนี่ย
อย่างที่ดอกพี่น้องแต่ว่ามันกะคือกันข้าพระเขาเนี่ย
ฟังแดดเด้อขึ้นนั่นนั่นบัดนี้บ้านเอาไปกินบ้าน
เอา
จ้ะ อืม
ผลกระทบจาก โควิดนี่การงานห้องกระทบหลายวัน
โอ้ยไอ้
ของมาส่งแล้ว
น้องเนาะ
พี่เพียวของ
จนอยู่เฮียนบ่ได้ไป
อืม
น้องอยู่เฮียนบ่ได้อะเอาเอาจนว่าจนว่า ตอนแรกแรก ตั้งสติบ่ได้ อันลงไปไล่อยู่หั่นเห็นเพิ่นไล่มันคือเป็นตามีว่าเพิ่นได้เงินซั่นแม่ยองลงไปเบิ่งบ่มีเงินซื้อไข่ให้หลานเราซะจังแล้วเว้าความจริงให้ฟังเด้มันตกงานใหม่ๆเนาะ
อืม
อีแม่ยองไปไปเบิ่งห้องอยู่นั่นล่ะลูกกูเป็นบ้าแล้วฟ้อนอยู่ผู้เดียวร้องอยู่ผู้เดียวมันบ่ได้ไปลำซั่น อืม มันก็เขาก็ยังบ่ทันได้รู้จักอันอันอันแนวอันนี้เด้
อะไรบ่ว่าหมอลำบ่ว่านักร้องในครับในบาร์กระทบเบิดเจ้ามันมันมันมีล่ายืดยาวคักหลายปีโพด
ค่ะ
นะ แต่เขาสิพีกเพลงแบบไหน เขาก็กินไปซุมือใส่ใจซุมือเห็นบ่ล่ะ
จ้ะ
วันนี้เอาละมาระงับ ก็คือคล้ายๆแบบพี่น้องเป้งน้ำเขาหน้านั่นล่ะ ขันเศร้าเป้งน้ำเขาหน้าน้ำมันเขามามันก็ตายตัวเขา
แม่นค่ะ ในในวิกฤตมันก็มีโอกาสดีๆให้เราแบบ ให้เราได้ค้นหาเนาะเนาะพี่ใหญ่เนาะค่ะ
แม่นแม่นแม่น
มันได้พิสูจน์ทั้งว่ายามเราบ่มีงาน อันคือน้องมันตกงานมาก่อนหน้านี้แล้วอยู่แล้วแม่ค่ะน้องมันตกงานมาก่อนโควิดอยู่แล้วแม่มันมีมันยงมันแยงมันยงมันแยงมาเรื่อยๆเรื่อยๆคือหยังคือการลงทุนหมอลำวงใหญ่น่ะมันเฮาเฮาบ่มีนายทุนเฮาบ่มีสปอนเซอร์
อืมอืม
หาเฮาบ่มีผู้สนับสนุนเป็นทางการมันก็เลยเฮ็ดให้เฮาอั่น
บางคนมองภาพแบบนี้เนี่ยเหรอ เป็นหัวหน้านี่คือคือมุมมองของพี่น้องผู้เบิง
โอ้ยแม่นอีหลี เห็นแต่อยู่เทิงฮ้าน
เออ
ไปกินแกงเห็ดอยู่นะน้ำตาตาว่าไผสิไปฮู้จักว่าซั่นไผสิไปเสียว่าซั่น
เออ
เออค่ะบ่มีไผเสียเฮาดอก
นี่นี่คือคือพี่น้องมองมองในภาพนั่น
ค่ะ
คือจังเด่นเพ่นแล้วว่าแหละผู้หนึ่งว่าโอ้ยยายหนึ่งไปหาว่า ว่ามันซุ่มเจ้าสีเลือดสีเลือดคล้ายๆแบบยังนั่งฟ้าบ่ได้เย็นดินแล้วก็ว่าโอ้ยแม่เอ้ยคนหนูก็คือคนคือพี่คือน้องนี่นะแล้วว่า
จ้ะ
คือพ่อภาพเบื้องหลังกันครับหาลังเทียลำบากก็พี่น้องที่คิดเด้อ
<laughs>
ศิลปินเนี่ย คือเป็นหัวหน้าคนนี่เป็นขี้ขาลูกน้องได้ครับ
โอ้ยอันนี้แม่นแท้อันนี้
เป็นหัวหน้าเขาขี้ขาลูกน้องบ่เอียงบ่มีกะหัวหน้าใส่อันนั้นบ่มีกะหัวหน้าใส่นี่ แลนฟ้อว้อฟ้อว้อ
ค่ะ แม่นค่ะ
นี่พี่น้องจงจงมองในจุดนี้แน่
ค่ะ
มันบ่คือเว้าถือเจ้าบัดนี้เฒ่า
เอาแม่นแต่ผมก็เคยเป็นหัวหน้าอยู่แม่
<laughs>
อยู่ฟันว่า
ว้าย
เขาเลยยังจะเขาว่าว่าดี
เอออยากแต่เขาบ่อยู่นำ
จะผ่าขาดไอ้เนาะอยู่สันดอกว่าให้มัน
อืมอืม หางเสียขาก็บ่ได้ซักก็มีลุงถึงต้องสุดแลนบ่เศร้า ย่านเขาบ่หักย่านเขาบ่เฮ็ดงานให้เฮา
จากเกือบรอบรอบคนผู้ชายยังจะผ่าขาดแล้วอีนี่เอ้ยว่า
อันนี้ในในมุมมองของพี่น้องแฟนเพียงว่าอันนี้เว่า น้องไม่เว่าให้คนฟังเลย
ค่ะ พี่น้องอ่าในในยุคก่อนก่อนที่สิเข้ามาต่อผู้ชมโควิด คือพี่น้องมองภาพว่า เห็นเฮาผู้งาม เห็นเฮาอยู่เทิงฮ้าน
อืม
เห็นเฮาใส่เสื้อผ้าใส่เพชรเหลี่ยมยาบยาบเพิ่นก็บอกว่า หมอลำบ่ทุกข์ <laughs> หมอลำทุกข์บ่เป็นแม่นอยู่ซะบ่ซั่นพระตาละว่า
อืม
อันคือมาผู้งามผู้ดีโปยเลยแท้ใส่สุดใส่สุดเพชรเหลี่ยมยาบยาบไผสิไปเสียบ่ไปเงินซื้อใครว่าซั่นว่า
อืม นั่น
เออ มันก็เป็นมันก็มันก็เป็นเป็นเรื่องที่ตลก มันเป็นเรื่องที่ เออเอาโควิดเข้ามาพร้อม มันมันมาสอนให้เขาได้เริ่มต้นชีวิตแล้วคำว่าปราชญ์ของพระราชานี่ น้องเริ่มให้ลูกน้องกลับจะโดนเลยได้ไอ้บ่ให้บ่ให้พักอยู่นี่บ่ให้อยู่เลย
แม่นแม่น
ไปล่ะไปบ้านไปบ้านไปบ้านมันสักคนบัดนี้เนาะเมื่อนั้นเห็นหัวหน้าหมอลำคณะหนึ่งลงลงในหน้าเฟซเนาะ
อืม
ลูกลูกงานถูกยกเลิกหมดแล้ว กลับบ้านได้ กลับบ้านใครมันได้ซั่น
ช่วงหนึ่งนั่งเบยอยู่
คันคันสิไล่คันสิบอกว่า ให้เขากลับบ้าน เด้อสิกะย่านเขาบ่มาอีกย่านเขาเครียดสินะ
อืมอืม
ได้ย่านเขาเครียดสินะคะก็เลยต้องใส่คำเว้าว่าอ่า อ่าลูกๆงานเราถูกแคนเซิลกลับบ้านใครบ้านมันได้นะว่าซั่นโอ้เขาเลยเข้าใจ น้องสั่งน้องสั่งตะพื้ตะพื้สั่งด้วยความ สิว่าขาดสติกับแม่นสิว่าอีหยังล่ะจังไดล่ะเฮ้ออ้าย
คือความความเฮาสร้างออกไปนี่
ความใจใหญ่แหม
เออ คือ เฮาอยากให้พี่น้องดูในภาพที่ว่า เฮาเป็นศิลปินต้องจัดให้มันเต็มร้อยแต่ว่าในเบื้องหลังกลัวเฮาสิอยู่เบื้องหลังผู้หัวหน้าเนี่ย
จ้ะ
มันแทบสิทกขาว่าขึ้นพุ่นเด้ครับ
โอ้ย เอาที่กลับบ้านมาได้ไปเขานี่ <laughs> คันฟังเพลงพ่อใหญ่หำว่าอีหยังก็คือพ่อใหญ่หำแล้วอันพ่อใหญ่อาจารย์เฉลิมพลแล้วร้องไหม
อ๋อ เป็นนายกมา
เพลงพยาบาลไหม
เพียงพยาบาลกับเพียงนายกยกไม่เด้เนี่ย
เออ
ลงนายก
นั่นละ
เปิดฟังอยู่มื้อเช้าเนี่ย
นี่นี่
โอ้ย
ทักอีหลี เป็นอีหยังที่เป็นเป็นอีหยังที่พี่น้องต้องอ่านมาเบิงแล้วค่ะมาเบิงชีวิต มากดไลค์กดแชร์มากดติดตามมาเบิงบัดนี้แต่ว่าบัดนี้ขั้นผู้ใดย่างหากันนี่น้องเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่า เป็นเวลาของบุญกุศลหรือหรือศีลจังเมื่อนั้นที่ไปพ้อกันกับอ้ายนี่คือบ่ได้คิดเลยได้ว่าว่าอ้ายสิไป
อืม
บ่ได้คิดว่าสิพ้ออ้ายกับอันพี่แดงเพราะว่าคิดว่าเป็นยายแดงกับอันพ่อเมาแล้วก็เฮาเนาะที่เพิ่นเว้าบ่อีพ่อสุริยะเว้าไว้แต่แต่เนิ่นๆเนาะแต่ปรากฏว่าโอ้นี่บ่เพิ่นว่าบุญบุญบุญดึงบุญจอง
เออเออ อืม อืมมานี่เว่าเรื่องนี้ว่า
ให้อ้าย
กลุ่มศิลปินเนี่ยครับจังได้ฮู้ตัวตนว่า ความจนเป็นได
โอ้ย
แล้วก็ช่วงระยะเจ้าของเป็นมีการมีงานเล่นอยู่เนี่ยนะ คือเจ้าของสิทุกข์ว่าเป็นเนี่ย
อีหลีค่ะ
ได้มือถึงมือกูได้กูไล่นะบาทนี่ช่วงระยะมายุ่งเสีย จังได้ฮู้ความจนมันเป็นแบบใด
ความจริงเนาะ
ความจริงเป็นแบบใดก็เฮาสิประหยัดจังไดเฮาสิหาเงินมันเบิดแล้ว ก็สอนให้คนฮู้จักว่าศิลปินเจอแบบนี้ก็ต้องต้องมีความรู้สึก
โอ้โห
คิดได้หลายๆคนอยู่ครับ
พี่ใหญ่บ่แม่นน้องว่าสิบ่ร้อยละเก้าสิบเก้าตีบ่นอกจากว่าเอ่อ อาจสิเป็นแบบว่า ผู้ผู้ ผู้เกิดรุ่น
อืม
แล้วแล้วแล้วแบบว่ามาพ้อ ยังบ่ทันรู้รสชาติของของความเป็นคำว่าครอบครัวใหญ่บ่ค่ะหรือจั่งใด
อืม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 
เขาจั่งค่อยอาจสิอ่าอาจสิลืมคิดเรื่องนี้ไปแต่เราก็อยากเป็นเป็นอาจารย์แม่อาจารย์พ่อเนาะเราอยากเป็นวิทยาทานเราอยากบอกเราอยากสอนเราอยากบอกส่งต่ออยู่ว่า ศาสตร์พระราชานี่ที่ที่อ่า อีพ่อ พ่อหลวง รอเก้าเพิ่นบอกบอกไว้ มันได้ตอบโจทย์ชีวิตเราตอนนี้อีหลีไหมคะ
แม่นแม่นแม่น
อีหลี ต้องขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อันกับกับห้างที่เราคิดย้อนไปว่าโควิดมันเข้ามา
บางขั้น บางครั้งอายว่าไปว่า ต้องอยู่ในเวียบระบบพอเพียงคือพ่อหลวงเพิ่นเว้า
จ้ะ
วันนี้บางคนยังบ่เข้าใจว่า
ฮึ
การพอเพียงคืออหย่าง การพอเพียงเปลี่ยนไปหมู่เจ้าว่าโอ้ยก็แม่นแล้วหมู่เจ้าก็เฮ็ดบ่ได้ดอกได้ที่แต่เว้าซื่อๆนี่บางคนก็ยังคิดแบบนี้
จ้ะ
คือคำว่าพอเพียงเนี่ยบ่เป็นว่าเศร้าหาเด้ครับ
อือ
เฮาหาได้ส่ำนั้นก็ส่ำนั้นคือบืนแค่ได้สักก็ส่ำนั้นบ่เป็นหวังคือว่าสิเฮาสิเอาดาวแต่มันเอาบ่ได้
จ้ะ จ้ะ
เฮาหวังแค่ว่าเอาส่ำใดก็ส่ำนั้นคือพอเพียง
อืม
อันนี้อยากอยากให้พี่น้องเข้าใจแน่
ค่ะพอเพียงคือความสุขเนาะ
ความสุข
ค่ะ
แต่ว่าบ่ว่าเศร้าหาเด้เฮาก็ไปอยู่
ค่ะ
ก็แค่แค่เฮาสิเฮ็ดหาได้สินะ
แล่นหาแล่นก็คือจั่งน้องคือจั่งน้องตอนที่มันมันมันขึ้นมาตอนนั้นมันบ่ได้รู้จักคำว่าคืออ้ายว่าล่ะไผสิรู้จักว่ามื้อหนึ่งมันสิเป็นมื้อที่
ว้าย
เนาะ
อายุพิเป็นพ้องเนี่ยว่ามันว่าสิทุกข์บ่เป็นเนี่ย ว่ามันสิจนบ่เป็นมันก็
จ้ะ
สาธุหาเงินแสนเนี่ยบ่โดนแป๊บเดียว
จ้ะ
แป๊บเดียว
จ้ะ
เงินแสนเงินล้านเนี่ยก็ว่ามันพ่อ พ่อเติบอยู่แต่ว่า ในเมื่อจากช่วงระยะนั้นผ่านไปตรงมาอยู่ปัจจุบันนี่จังหูว่ารถแล้วว่าเออ ความจนเนี่ยทำทำให้เฮาหูนึกถึงคำที่เพิ่นเว้านะ อุ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
พิสูจน์อีหยังหลายๆอย่างว่าระบบจักรวาลระเอ่อของความบ่แน่นอน ของความบ่แน่นอนบนบนบนโลกใบนี้
ศิลปินเนี่ยมัน ความดังบ่คงที่ความดีคงทน
จ้ะ ค่ะ
อันนี้จำไว้เด้อพี่น้องนะแม่นอีหลีสัจธรรมคำนี้แม่นอีหลี
ค่ะ
คือเขามันขึ้นบ่โดนเลยศิลปินเนี่ยมันบ่ขึ้นยั่งตลอดวันเถอะ
ใส่ได้ จ้า จ้า
มันก็หลายๆเห็นน่ะก็คือครูบาอาจารย์เพิ่นเป็น นักศิลปินที่ชื่อเสียงโด่งดังน่ะเพิ่นก็บ่คงที่เพิ่นก็มีวันลงคือเก่า
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละพี่น้องก็ มองภาพศิลปินเนี่ยบางครั้งบางคราวโอ้ยน้องไม้เนี่ยมันคือสิรวยคักแท้
เก่ง โอ้ย
มีเงินจากร้อยล้านพันล้านเนาะแล้วคนมองไป
ร้อยล้านบุญแล้ว
แต่เราก็อาจสิมีพอได้ใช้อยู่แต่ว่าเอาบ่ถึงขนาดนั้นนะนะ สิมีอยู่ว่างห้าสิบล้านเนี่ยที่ขั้นต่ำ
เค้ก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  โอ้ยสมพรปากเร็วๆเด้ออีพอเอ้ยมาเด้อ <laughs> ฝ้าวฮอดห้าสิบล้านเร็วๆเด้อ
เอาแม่นตัว
ค่ะสัจธรรมนะคะในช่วงแบบช่วงที่พอเขาเจอภาวะแบบนี้ปุ๊บเชื่อว่าทุกคนหลายๆคนคงคงสิงงบางคนรับสถาสถานะบ่ได้บางคนก็
ไปเอาของข้ามาปิดฝานะไปเอาฝาข้างมาฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เป็นโรคซึมเศร้า ป่วยไปเลยคนที่ที่บ่มีธรรมะเข้าซอยนี่อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ไอ้
มาปิดนี่ นี่อยู่นี่
แม่นแม่นแม่น
คำว่า เฮ้ยมันคือมืดแท้ เฮ้ยเหลียวไปทางใดบ่เห็นหุ่งหนทางเลย เพราะว่าเราเป็นศิลปินหมอลำนักร้องเราบ่ได้มีอาชีพอัน อันอื่นสแปรไว้แหมอ้ายตอนแรกๆแหมค่ะ
อืม อืมแม่น
ค่ะเราก็สิไปเอาเวลาไปเลี้ยงงัวคือเพิ่นเราก็บ่ ไปเลี้ยงบ่ได้จังซี้นั่นเป็นข้ออ้างนำเราแน่นั่นล่ะว่า
อืมอืมอืม
เออเราก็ว่าเราไปเลี้ยงบ่บ่มีเวลาดอกเลี้ยงงัวจังซี้เนาะคันแต่ว่าเว้าเรื่องพื้นว่าน้องนี่ น้องเป็นคนมักอันขายของเนาะ ขายอิหยังก็บ่รวยจักอย่าง
เบิ่ง ขายหยัง แต่ว่าหูอยู่ว่าเดี๋ยวนี้ น้องไม้เนี่ยเราเราฝากธนาคารอย่างใดเด้ ฝากธนาคารอย่างใดคืองัวเด้ งัวบักซื้อห้าร้อยตัวคนไหม
ว้าดคือเว้าดีแท้
เอาอีกด้วย นั่นล่ะคือยังเงินล่ะถ้าลางคนก็ว่าเอาฝากธนาคารได้กินดอกอันนี้แล้วก็ฝากธนาคารนั่นกันปีหนึ่งหนึ่งลูกออกจากโตนั่นคือดอกของมัน อันนี้เลยคันพูดมิจีมี ทางมีทุนห้อนอะไรเนี่ยดีหลายคือว่า เลี้ยงงัวเนี่ยมันมันบ่ขี่ก้อนเดียว
อืม
เลี้ยงงัวแม่เนี่ยแห่งขี่หลายก้อนตัวเดียวนะ
หั่นนะ
ออกตัวนี้ก็ได้ตัวนึงออกตัวนี้ก็ได้ตัวนึงนั่นคือขี่หลายก้อน อืม นั่นอันนี้ก็เสลิมพ้นผู้หนึ่ง
ค่ะ
ไปเบิ่งโครงการแกก็ดีอยู่
จ้ะ
หลายอยู่ อันนี้เขาเลี้ยงงัวแบบได้รู้ว่างัวงัวพันธุ์หรืองัวบ้านเขา
อัน งัวงัวบ้านค่ะงัวบ้าน
อืมงัวเขาเรียกว่างัว
จ้ะ
งัวมะกะโดนบ่งัวหยัง
งัวหน่อยบ่งัวงัวแดงบ่
งัวงัวกลางๆบ่แม่นงัวแดงงัว
งัวกลางๆ
ต้องถามได้งัวหยัง
กลางๆงัว
ยาย
งัวหยังแม่
อยู่หน้าเฮาน่ะ
งัวพันกลาง
งัวพันธุ์กลาง
งัวใหญ่ไทยใหญ่ บ่แม่นบ่แม่นไทยใหญ่แท้ไทย พันกลาง
อืม
อืม
พันธุ์กลาง
ค่ะ
อ่าสินค้ายังก็บอกคนไปทางคน
ค่ะก็ฝากฝากเอ่อพี่น้องนะคะแฟนแฟนแฟนที่รับชมนะคะทางทางช่อง YouTube ติค่ะพี่ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ คันอยากได้ไส้กรอกนะคะ เครื่องกิโลร้อยสามสิบบาท อันนี้ทอดแล้วบ่แตกนะคะ เป็นไส้กรอกเจ้าดั้งเดิมของอ่าของอายุประมาณร้อยกว่าปีแล้วที่เพิ่นเฮ็ดสืบทอดกันมานะคะ
โอ้
เป็นเจ้าดั้งเดิมนะคะ
อืมอืมอืม
ไส้กรอกกับหมูอันหมูแดดนะคะ
เออเออ
แล้วก็หมูมัดตอกนะคะ หมูมัดตอกนี่เพิ่นสิอ่าเอาเอาหมูไป
อ่า
อบไปอบนี่เนาะอบ
เขาเจ้าใส่หัวเบาบ่
อบค่ะแซ่บแซ่บค่ะ อ่าตากแดดแล้วก็เอามาอบนะคะ แล้วก็เอาไปตอกเอาตอกมัดนะคะ อันนั้นก็ อ่าสิบมัดร้อยสามสิบบาทนะคะโอ้เสียไอเดียเดี๋ยวเอาสิเอาสิเดี๋ยวมือหลังมือหลังนำไปหาไอแล้วค่อยเอาสินค้าไปให้ไอซิมดีกว่าเป็นทางการตั้งหลัก
อืม บาทบาทนี่ล่องฝากบอกพี่น้องว่าทุกมื้อนี่รับการรับงานอยู่บ่และก็บอกเบอร์โทรศัพท์เพิ่นสอบถามโดยตรงเลยก็ได้
โอ้ค่ะอ่าฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพจแฟนอ่าของช่องไอ
ใหญ่นายาน Channel ครับ
จากของพี่ใหญ่นะเนาะ
ใหญ่นายาน Channel
ค่ะ กับพี่น้องอยากได้ได้ไปซอยในการในงานกันรับคือเก่านะคะ
งานหน่อยงานใหญ่
งานน้อยกับไปค่ะสตาร์ทไปตั้งแต่หมื่นหาพี่ละไปค่ะพี่เนาะ
ไปคือไปเฉพาะตัว
แม่นค่ะ
อืม
ค่ะวงกับมีคือเก่าค่ะอ่ายังจัดสรรอ่าวงใดคือเก่าว่าสิเป็นวงน้อยวงกลางหรือว่าวงใหญ่
อืม
จัดตามงบประมาณของเจ้าภาพ
ครับ
ค่ะ
อืม
มีงบแปดเก้าหมื่นจัดให้ได้บ่
อืม
ก็ได้คือเก่า
สนใจ
ค่ะ
สอบถาม
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์เลย
ค่ะพี่น้องสายตรงโทรเข้ามาเลยค่ะที่เบอร์อ่าศูนย์แปดหกหนึ่งห้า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 สอง
อืม
นะคะมีสองเบอร์นะคะศูนย์แปดหกหนึ่งห้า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 สองกับทางอ่าน้องไม้เมืองชุมแพแฟนเพจนะคะกดเข้าไปอันนั้นก็เป็นเบอร์สายตรงอีกเบอร์หนึ่งก็คืออ่าศูนย์เก้าห้าหนึ่งเก้าหนึ่งหกสามหกเก้า
อืม มันนี่บ้านสถานที่หมองอยู่บอกเพิ่นอยู่หม่องไหน
ค่ะอยู่ที่บ้านหนองไผ่นะคะอยู่ติดกับเทศบาลตำบลหนองไผ่นะคะบ้านหนองไผ่ใต้บ้านหนองไผ่ตำบลหนองไผ่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
อืม
ค่ะก็ อยากได้คำว่าน้องใหม่น้องใหม่เมืองชุมแพนะคะหวนขึ้นนี่สีสีสีพยายามอยู่ค่ะไอ้ถ้าเกิดว่ามือหนึ่งมือหนึ่งที่เฮามีปัจจัยหรือมีความพร้อม
แมน อืมอืม
ค่ะน้องว่าน้องสิเฮ็ดประมาณสักเสร็จกลาง
ครับ เฮาประคองกันไว้ครับเฮ้ยประคองกันไว้
จ้ะ
ประคองคือศิลปะศิลปินมันเฮาเนี่ย
จ้ะ
แย่มันเลื่อนล่างหายไปเฮามี power มีกำลังพอสิเฮ็ดได้เพราะว่าหนึ่งลูกหลานผู้ขึ้นได้ในรุ่นเนี่ยมันบ่คือเฮา
ค่ะ จ้ะ
คือเฮาต้องเป็นแม่คู่เป็นพ่อเป็นแม่ให้เขาอ่าคอยแนะนำต่างๆการเล่นการนั่นคือซุมื้อนี้โดยมาก ซุ่มเฮ็ดใหม่คันเล่นเขาจะเล่นไปทั่ว
ค่ะ
มันบ่อยู่ในเหตุในข้องของศิลปินการแสดง
ค่ะ
อืมหนึ่งก็จะเอาอ่าส่วนใต้ซื้อบือนี่มันเล่นหลายๆคือเล่นเขาเล่นแบบมีศีลเด้น้องล่ะ
จ้า จ้าจ้าแม่นค่ะ
อ่าบ่แม่นว่าสิเล่นเอาตั้งแต่อ่าคำใต้ซื้อบือว่ามันเป็นคำที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้โตแก่เพิ่นฟังบ่ได้
จ้า
เออเฮาต้องคำนึงอ่าในจุดนี้เด้อพี่น้องศิลปินก็หลายครับก็ ก็บ่ผมก็บ่มันเก่งดอกแต่ว่าก็ใน สายเล่นเก่งแล้วมันเป็นจังซั่น
แม่นค่ะแม่น
อืม นี่ก็ทั้งน้องไม้ก็คือสิฮู้ดีเรื่องมื้อนี้ก็ได้ อายุนี่
จ้ะ
และมื้อนี้สิขอโอกาส ยามเบิ่งบ้าน ศิลปินชื่อดังอีกผู้หนึ่งเด้อเลาะเบิ่งบ้านเบิ่งมาได้มาแล้วก็ได้
เลาะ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  เลาะ
เออคือว่ามาเยี่ยมบ้านมาเยี่ยมบ้านนะน้องใหม่
จ้ะ
จังสี่พี่น้องก็อยากคิดอยากฮู้ว่า
ค่ะ
บ้านอยู่เมืองนอนไปอยู่ลักษณะใด
ค่ะ
จังสี่พี่น้องก็ไปหามาแวเราได้เด้อ
ยินดีเด้อค่ะแม่นแม่นว่าบ่อยู่เฮียนกับเขามาหายายบุญมีให้อีแม่เฮาค่ะ
อืม
แม่เฮาเราเป็นเป็นคนแบบว่าว่าโป๊กโป๊กเขียนหน้าอ้ายบ้างแต่ก็คำแรกเราท่วง
เว้ยมาเลยตีบักผู้ให้ว่าซั่น <laughs> บัดมาฮอดก็เอา